โฆษณาโฆษณา
ตั้งห้านาที
พี่โฆษณากกนต้องเข้าแล้ว
ไม่น่าจะเชื่อครับตอนนี้นะครับ
รีวิว รีวิว
ผู้ชายคนนี้นะครับ
มาไทยกางเกงในกันติดแบบนี้นะ
เอาจั่งซี้ได้บ่ครับ
โอ้
ยอดวิวหลักแสนครับให้แหน่
ไทยกางเกงในกันเฉย
<laughs>
นะครับ
คนหนึ่งอยู่นู่น
ฮะ คนไหน
ข้างนู่นนู่นนู่น
อ๋อ
หลับ
อีกคนหนึ่งอยู่นี่ครับ หมดสภาพครับ <chuckles> โกโก้นะครับ
นอนเป็น
พากันไป วังเยี่ยมมานะครับ
ภาพขนาดนั้น
โอ้ย เอาจั่งซี้ซะ
จะแตกแดกห้าเหรอเต้
อือ แตกแดกห่าเลยแม่นบ่
หลายน้ำแข็งข่อยป่ะจ๊ะ
โอ้ย บ่เป็นหยังครับ บ่มีชุดมาเปลี่ยนครับ
แต่ยังคิดสิว่ายน้ำสระนี่อยู่บ่อ้าย <laughs>
โอนเสียงจนหมดเรี่ยวหมดแรงบ่ครับ ผู้เดียวลั่นทุ่งนาครับ โอ้ย ไกลปานใดก็ได้ยินเด้ แข่งปานแข่งเรืออีก ปานเขาเจ้าแข่งเรือหางยาวพู้นเดะ
พักเอาแห้งไว้ตัว
เอาบ่ขึ้นไลฟ์บ่ครับ ขึ้นจักหน่อยก็ได้
อีกแล้ว
นั่งรอครับ ขึ้นจักสองคลิปสองช็อตก็ยังดี
เอออีกแล้ว
<laughs> วันนี้ผมพักครับ มาแล้วนะ
อ่ะนี่บรรยากาศที่ ชุมชนยูทูบเบอร์นะ อ้าว พี่มนต์ก็มาแล้วนะครับนะ
อ้าว
มากับถุงทองเนาะ ไม่ <laughs> ไปละโจ้ โจ้ไปละโจ้หา อะไรอีก อ๋อ นี่ <laughs> โจ้พูดกับทุกคนแบบนี้ไหมนุก
ฮะ
<laughs> โจ้พูดกับทุกคนแบบนี้ โชว์โชว์ของ โชว์ของ
ใช่ โชว์ของ
โชว์ของเพื่อน
บอกทุกวัน
เออคุณนะครับ ยอดพร้าวครับ คุณละครับ โทรศัพท์โจ้ครับ
เราขับไปแล้ว
ติด ไวไฟ บนต้นไม้นะครับ
ไม่ทำไมขายถุงทองไม่เอามาละ
อ้าว ดู
ทอง
ดูโจ้เอามาเล่นละ
โจเลี้ยงน้อง ช่วยกันเลี้ยงน้อง
อืม โจ้พาน้องไปวิ่งไป เออ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ไอ้ให้ขนมตัวไอ้จ้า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 รัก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 
จ้าเอ๋ รักรักรัก โอ้
อะไรได้ได้ได้
อืม
ทักทายทุกคน
อันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ถ้าอารมณ์ไม่ดีนี่เสร็จแน่ แงบแน่ โอ
ได้เหรอ
้
โอ้โห
คลิปได้ว่าคลิปหมื่น
เหยียบย่ำเหรอเหยียบย่ำเหรอ
โอ้อันเหยียบย่ำเด้
อ๋อเหยียบย่ำ
ขอขออันหัวคอมันดี
<laughs> โอ้โห ได้
บอกกันนะว่าคลิปหมื่นได้คลิปนี้
พากันได้คลิปปังกันนะครับ เหยียบย่ำนะฮะ
หลังบ้านหมื่นแล้วหน้าบ้านหน้าบ้านแปดพัน
ยังมือยังมือกี่ต้มบอก
อ่า สงสัยแอดชัยจะต้องให้สาวมณีจัดการเหยียบย่ำ
บานปลายขนาด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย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 หนังถลอกไปแล้วนะมือ
อ่า อืม ดูโจ
ไปได้แล้วเฮา
โอ้ยอมให้โจอุ้มด้วย
พี่สาวอยู่โน่น
อยู่ยอมให้โจอุ้ม
อดิศรก็อยู่โน่น
เอาน้องเกาะไว้ต้นไม้จบ
คนละปลายยอด
ผูกไว้สายเป็น
คนละปลายยอด
ของแอดชัยจะได้บ่เนี่ย
อันนั้นของโจ้นะ ส่วนอันนี้ถุงขาวๆด้านบนต้นนี้เป็นของพี่อดิศรนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีขวดน้ำด้วยแล้วก็มี
โจหยิบลำไยมาชิมเลย
อืมถุงนะคะ ก็สัญญาณเน็ตแล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงนะคะ นี่คือ เทคนิคของพวกเรานะคะ
ไม่เอาจะกินอะไร
เอามือถือขึ้นไปให้สูงที่สุดเพื่อที่สัญญาณมันจะได้ดีนะคะ จะได้อัพคลิป
และมันถึงจะกระโดดไม่ได้ มันอยู่งั้นแหละ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในช่วงค่ำนะคะ ส่วนหนึ่งพี่ๆก็กลับมาจากวังเยี่ยมนะคะ ไป ช่วยลุงเสือภาษาดำนาเนาะ
หนูต้องสาวอินเตอร์
น่าจะทำกำลังทำกับข้าว
วนไปวนมาอยู่นะโอ้ยแต่อีหยังเพิ่นบุ
สวัสดีครับคุณเท้า สวัสดีครับ
ทีนี้ก็ตื่นแล้ว คนหนึงตื่นอีกคนนึงก็กำลังจะหลับผลัดกันนะคะ
เดี๋ยวจะเอาน้องสายมาเพิ่มอีก ให้คุณครูเล่นดู จะเอาน้องสายพี่เมี่ยงมาอยู่
นะ
ไอ้ถึงท้องไม่เหลือแน่ฟันหน้าเยิน เอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วเว้ย จะได้ไปหาอาชีพใหม่แล้ว เอ
โอ้โจ้ไป ไปแล้ว
เป็นไง
ช่วยชมคลิปพี่โจเยอะๆหน่อยนะคะ อุตส่าห์ลงคลิปตั้งเยอะแยะ
มา
นู่น
มาทำไมผมไม่ได้มาแล้ว
ยึดแล้ว
ผมบอก
เอาเถอะ
ไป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 
เราดิยืมหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปแข่งในนู่นอีกอีกหนึ่งตัว
ใช่เหรอ
โชคดีพี่สาวถ่ายคลิปไว้อยู่
ลืมเปิด
จะลองความสุข
มาตาพูน ว่างเยี่ยมเหรอ
จะลอง
ลงคลิปไว้แล้ว
จะเลี้ยงเหรอ
เลย
จะเลี้ยงเหรอ
ผมจะเอาหัวข้อ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวก็ไปเลี้ยงดิ
โอ้กัปตันจะเลี้ยงนะครับ
กัปตันจะเลี้ยง เลี้ยงอะไรครับ รู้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 หรือยังเขาจะไปกินในย่างกันตอนเย็นเนี่ยกัปตันไปด้วยไหม นี่จะไปกินในย่างตรงนี้โกโก้โกโก้ชวน โกโก้ชวนตรงสี่แยกเนี่ยทางไปลงเกลือนี่
โอ้ยเห็นแล้ว
เออร้าน
ทำไปลงเกินนะ
ร้านร้านที่มันมีอันจุดชมวิวข้างหลังร้าน
อ่ะชวนกันหลายๆคนไงไป
มีภูเขาสูงไหม
ภูเขา
ชวนชวนให้พี่หน่อยพี่ชิดพี่ม
พี่เชษไปกินในย่างสาวมณีครับ
น
จ้า
ตาวิชัยกินเนื้อย่าง
ครับจางช่วง
โฮมกันตอนเย็น
โอ้โห
โกโกวาต้องเลี้ยงแล้วแหละ
โอ้โห จริงเหรอ
อ่าเราจะกินเนื้อย่างเพราะอะไรนะคะ เมื่อกี้ได้ยินแว่ว
โกโกไลท์จะฉลองความสูตรครับ
อ๋อ
ๆเอาแล้ว
ประกาศหาคู่
โกโกไลท์สละสูตรมาสองวันนะครับ
อืม
สละโสด ใช่
สละโสดสองวัน
สละโสดไม่โสดแล้ว
นั่นมีคนเรียกกินตำข้าวปุ้นด้วย
ฝั่งฝั่งนู้นเรียกไปกินตำตำซั่วหรือตำข้าวปุ้น
โอ้ไอโฟนมันซูมได้ถึงขนาดนี้เลย ด้านหน้าก็เป็นแม่แม่ต๋อมกำลังตำ ขนมจีนเดี๋ยวเรามาดู
ทองเอ้ย
ฟึบอื้อหือ อื้อหือ
อยู่ตรงนี้นะลูก อยู่คนเดียวนะ
บรรยากาศค่ำนี้ก็เนี่ยแหละค่ะ อยู่กับพี่ๆนะคะ
น้องนุกเพิ่งมาเหรอคะ
ปุ้ย
มาช่วงสายๆ
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝาก ที พีสกินด้วยนะคะ
ฝากที พี Coffee ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ สั่งให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะครับ
เล่น
สวัสดีค่ะ
ขี้ฝุ่น